ออกมาเล่นนะ
哥，
อังเกอร์
你能不能再借我五百万？
เธอช่วยให้ฉันยืมห้าล้านอีกได้ไหม ใบซีถ้าเธอไม่มีเงินแล้ว ก็รีบๆออกไปจากข้างฉันซัก
昂哥，
อังเกอร์
我不分手。
ฉันไม่เลิกกับเธอ
昂哥，
อังเกอร์ขอโทษเธออย่าทิ้งฉัน
求你别抛下我，我那么爱你。
ฉันรักเธอมาก
明天，
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันจะมีเงิน
明天我就有钱了。明天我爸就会把许氏集团继承权给我，那时候别说五百万了，
พรุ่งนี้พ่อฉันจะให้ สิทธิ์ในการเป็นมรดกของกลุ่มซูให้ฉัน ตอนนั้นอย่าพูดถึงห้าล้านเลย
三个亿我都拿得出来。
สามร้อยล้านฉันก็ทำได้ จริงๆนะจริงๆ
真真的，我爸我最了解了，
ฉันรู้จักพ่อฉันที่สุด
他最听我话了。
เขาฟังฉันมากที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่า เร็วๆมาเถอะ พื้นเย็นมาก เร็วๆขึ้นมาเถอะ โอ้ย
昂哥，
อังเกอร์
明天我爸就把许氏集团的继承权给我，
พรุ่งนี้พ่อฉันจะให้ สิทธิ์ในการเป็นมรดกของกลุ่มซูให้ฉัน อังเกอร์
到时候你安排一下。
ตอนนั้นเธอจัดการหน่อย สบายใจเถอะ ตอนนั้นนะ ดูฉันนะ
小谢，拿去买份生日礼物送给你爸，让他开心开心。
ใบสี เอาไปซื้อของขวัญวันเกิดให้พ่อเธอ ให้เขามีความสุขหน่อย
外婆对我最好了，
ย่าของฉันดีกับฉันที่สุด เชอ
随便买个几百块的东西，
ซื้ออะไรก็ได้ ของที่มีราคาไม่กี่สิบก็พอ
反正那
ยังไงก็คนโง่คนนั้นก็จำไม่ได้หรอก
之前我送的那些垃圾，
ก่อนหน้านี้ฉันส่งของเหล่านั้นให้เป็นขยะเขาถือมันไว้เหมือนมันเป็นสมบัติ
他都说不好。
คนโง่คนหนึ่ง คุณใบ นี่คือรายงานการสอบสวนเกี่ยวกับใบซี การกลั่นแกล้ง สูบบุหรี่และดื่มสุรา กู้เงินนอกระบบ ขโมย ขโมย ทำแต่ความชั่วจริงๆ ทำไมฉันถึงไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย คุณใบ คุณจะตั้งลูกสาวบุญธรรมคนนี้ ให้เป็นผู้สืบทอดของคุณจริงๆเหรอ คุณหลิว ไปเอาของฉัน ร่างสัญญาผู้สืบทอด ร่างใหม่หนึ่งชุด ฉันจะตั้งผู้สืบทอดของฉัน ให้เป็นลูกสาวแท้ๆของฉัน ใบหราน ใช่ หลอกตัวเองในบ้านมาเป็นเวลาหลายปี มีสิ่งนี้แล้ว ครั้งนี้จะต้องไล่ใบซีออกไปให้สิ้นเชิง
恭喜你啊，小西小姐，即将成为许家的继承人，掌管许氏集团。
ยินดีด้วยนะ คุณหมีตัวน้อย กำลังจะเป็นผู้สืบทอดของตระกูลซุย ควบคุมกลุ่มซุย
小西小姐啊，聪明又漂亮，白总选小西小姐啊，
คุณใบซีตัวน้อย ฉลาดและสวยงาม คุณใบเลือกคุณใบซีตัวน้อย
简直太明智了。
นั่นช่างฉลาดเกินไปแล้ว
就是。
ใช่แล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับคุณหนูซื่อจิ้น ใบหรานทั้งโง่และซื่อ แล้วยังขี้กลัวอยู่ตลอดทั้งวัน จะมีลักษณะของคุณหนูจากตระกูลใหญ่บ้างไหม
说的没错，亲生女儿怎么样？
พูดไม่ผิด ลูกแท้ๆจะเป็นยังไง เธอยังสู้เส้นผมของคุณหนูซื่อจิ้นไม่ได้
她连小七小姐的发簪都比不上，
น้อยเกินไปที่จะเปรียบเทียบ พูดไปแล้วก็ไม่ผิดเลย
说的一。
ใบหรานที่มีแต่ตัวเอง
哟，这穿礼服啊，
โอ้ นี่ถึงขนาดใส่ชุดราตรียังเลย
怎么狗啊？
ดูให้ดีเหมือนแต่งตัวดีมีมารยาทเลยนะใครให้มาที่นี่
谁让？
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณใบ และยังเป็นโอกาสสำคัญของคุณหนูซื่อจิ้น ที่จะได้เป็นทายาทของตระกูลสู่ เธอนี่เหมือนขยะที่ถูกทิ้งมา ทำอะไรนะ รีบกลับไปเถอะ พ่อให้ฉันมา
挂肉，
เธอเงียบได้แล้ว
闭嘴！爸只是用你来考验我，
พ่อแค่ใช้เธอเป็นเครื่องมือทดสอบฉันเท่านั้น
你不过是我人生路上的垫脚。
เธอก็แค่ หินเหยียบในเส้นทางชีวิตฉัน
你这个废物，
เธอนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆ
不会还真以为
คงไม่เชื่อหรอกว่าเพียงแค่ทำให้พ่อชอบใจ
爸的东西。今天咱们就看看爸会把继承权
วันนี้เรามาดูกัน พ่อจะมอบสิทธิการทายาทให้ใคร ยังกล้ามาที่นี่มาแย่งความสนใจจากฉันอีกนะ สวัสดีค่ะน้องจิ๋ว ฉันไม่เคยคิดจะมาแย่งความรักจากคุณเลย แล้วคุณยังกล้าที่จะใส่เสื้อผ้าที่พ่อซื้อให้คุณอยู่หรือ มาที่นี่เพื่ออวดดี นี่คือสิ่งที่พ่อเลือก ท่านยังสั่งให้ฉันใส่มาที่นี่ด้วย คุณพูดอะไรเนี่ย วันนี้ฉันจะให้คุณเห็น คุณหญิงจากบ้านสู่ ใครกันแน่ ให้ตัดเสื้อผ้าของเธอให้ขาด โอเคค่ะคุณใบสี ปล่อยฉันเถอะ อย่าขยับนะ คุณเป็นของมีค่าที่เก็บมาในกองขยะ ไม่สมควรสวมชุดสวยแบบนี้ อย่าขยับ ปล่อยเถอะ ใครให้คุณมาทำให้ขายหน้าแบบนี้ คุณสมควรได้รับแล้ว โอ้ ยังซื้อของขวัญให้พ่ออีกด้วย อย่าแตะต้องของของฉัน พ่อเป็นประธานของกลุ่มสูนัก เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง แค่ซื้อของขวัญที่ไม่มีค่าให้เขา นี่คือสิ่งที่ฉันเย็บปักถักร้อยด้วยตัวเอง ไม่มีเงินไหนซื้อได้ ไม่มีเงินก็ไม่มีเงิน ทำเป็นลูกที่ดีไปทำไม ให้คุณแสดงออกไปเถอะ นี่คือของขวัญที่ฉันให้พ่อ ใครพูดว่าคุณเป็นทายาท ใบหราน ไม่มีอะไรใช่ไหม พ่อนี่คือสิ่งที่หนูเตรียมให้พ่อ ของขวัญวันเกิด นาฬิกาเกรดทองคำรุ่นใหม่ล่าสุด ขอให้พ่อสุขสันต์วันเกิด พ่อ ใบหรานเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ เธอบอกว่าฉันเป็นลูกบุญธรรม ไม่สมควรมาอยู่ที่นี่ หนูไม่ได้ทำ เธอยังบอกอีกว่า หนูแย่งตำแหน่งของเธอ ตำแหน่งของสาวใหญ่ตระกูลสู้ เธอต้องการไล่หนูออกไป เธอแกล้งหนูตลอด หนูทำไปเพราะระมัดระวัง ดังนั้นหนูก็เลยตอบโต้ ใช่ใช่ เป็นอย่างนั้นจริงๆ เราทุกคนสามารถเป็นพยานได้ พูดว่าคุณหนูใบซีเป็นลูกบุญธรรม คำพูดที่จะไล่เธอออกไป ใบคงไม่มีทางพูดอย่างนั้นแน่นอน เฮ้อใบหรานเธอเสร็จแน่ จะไม่ได้นะ ปีที่แล้วไม่รู้ว่าใคร พูดคำอะไรผิด ไปส่งไล่เธอออกทันที ใบหรานพูดมีปัญหาหรอ อะไรนะ หมีน้อย คุณเองก็เป็นลูกบุญธรรม คุณหนูใหญ่ของตระกูลสู้ โดยแท้จริงคือใบหราน อย่างไร ยังไม่ให้พูดความจริงอีกหรอ พ่อพูดอะไรอยู่นะ สามี แม้แต่คุณจะต้องทดสอบไปสิ ก็ไม่สามารถพูดได้ คำพูดที่เกินไปแบบนี้ การทดสอบ ฉันไม่มีเวลามาพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ ฉันมาในวันนี้ เพื่อที่จะประกาศ ผู้สืบทอดทรัพย์สินของฉัน ใบสี พ่อของเธอ เขาปากร้ายใจดี เขาให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเธอ หลังจากทั้งหมดเขายังมีลูกสาวอีกคน เขากลัวคนภายนอกจะหัวเราะ เขาจงใจทำให้ดูแบบนี้อ่าฮ่าฮ่าฮ่ายินดีด้วยนะคุณใบสี ขอให้คุณช่วยเหลือมากๆในอนาคต คุณใบสี ดูแลกันในอนาคตด้วยนะ ฉันประกาศผู้สืบทอดทรัพย์สินของฉัน
我的资产继承人
ก็คือลูกสาวแท้ๆของฉันใบหราน
亲生女儿白冉。
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ มันหมายความว่าอย่างไร ใบสี ใบเหมิง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พ่อ เธอกำลังพูดอะไรอยู่ เธอจะให้สิทธิการสืบทอด ให้กับตัวเอง ฉันไม่เห็นด้วย ฉันตัดสินใจอะไร ยังไม่ถึงเวลาที่เธอจะมามีส่วนเห็นด้วย สามี เธอหมายความว่าอย่างไร ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าตกลงกันไว้แล้วหรือ ให้สิทธิการสืบทอดกับใบหราน ทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจแบบทันทีแบบนี้ ภรรยา เพราะว่าใบซีเป็นสาวสวยคนหนึ่ง ที่นี่มีหลักฐาน ฉันไม่เห็นด้วย ใบซีโตมาที่บ้านเราตั้งแต่เล็ก ฉันเป็นคนเลี้ยงดูเธอด้วยตัวเอง เธอคือลูกสาวที่แท้จริงของฉัน สิทธิในการสืบทอด ต้องเป็นของใบซี ใบซี สิทธิในการสืบทอดเป็นของเธอ คนอื่นเอาไปไม่ได้ ฉันกับแม่ของเธอ จะยืนอยู่ข้างเธอตลอดไป เออลูกสาว ดูสามีของเธอสิ ทำให้ใบซีเป็นอย่างนี้ได้ยังไง สามี อย่าลืมนะ ตอนแรกเธอแค่เข้ามาอยู่ในบ้านเรา กลุ่มบริษัทสู่ สุดท้ายก็ยังเป็นนามสกุลสู่ ฉันกับแม่ของฉัน ในเรื่องสิทธิในการสืบทอดของกลุ่มบริษัทสู่ ก็ยังมีเสียงในการตัดสินใจ ฉันไม่เห็นด้วย เธอให้สิทธิในการสืบทอดกับใบจ่าย พวกคุณน่าจะเข้าใจดี กลุ่มบริษัทสู่เป็นของฉัน ที่สร้างมาจากศูนย์ ถ้าไม่มีฉัน กลุ่มบริษัทสู่ เป็นแค่โรงงานเล็กๆที่ไม่มีแม้แต่สำนักงาน ที่ไม่มีแม้แต่สำนักงาน ดังนั้นทรัพย์สินของฉัน ฉันเป็นคนตัดสินใจ คุณเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ แบบไร้เหตุผลแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้คุณฟัง ให้เข้าใจชัดเจน มานี่ใบหราน เซ็นชื่อในเอกสารนี้ คุณคือทายาทตามกฎหมายของฉันแล้ว อ้าวนี่เกิดอะไรขึ้น ย่าดูเขาสิ อย่ากลัวนะมีพ่ออยู่ ไม่ได้ทายาทต้องเป็นของฉันเท่านั้น
继承人只能是我一个人的。
ฉันไม่อนุญาต คุณให้สิทธิการสืบทอด ใบหรานสาวสวยคนนี้ พ่อคุณไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร แค่คำพูดของคุณ ฉันไม่สามารถโอนทรัพย์สินให้คุณได้ เอกสารสิทธิการสืบทอด ถูกฉันฉีกแล้ว คุณพูดอะไรตอนนี้ ก็ไม่มีประโยชน์ คุณไปฉีกเถอะ ที่นั่นมีเอกสารต้นฉบับ ต้องการให้ฉันทำสำเนาหลายร้อยฉบับไหม ให้คุณค่อยๆฉีกนะ คุณไปหนานซาน คุณเป็นบ้าอะไรอยู่ ไซซี่ทำผิดอะไร คุณจะทำแบบนี้กับเธอ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณทำร้ายจิตใจไซซี่ขนาดนี้ ตลอดชีวิตนี้ เธอจะไม่ให้อภัยคุณ ตอนนี้คุณต้องขอโทษไซซี่ทันที กำหนดไซซี่เป็นทายาทอีกครั้ง คุณต้องทำให้มันเด็ดขาดขนาดนี้จริงเหรอ ใช่แล้วใบจง คุณหนูใบซีมีนิสัยดี รู้เรื่องและทำงานได้ดี เธอได้รับสิทธิการสืบทอดจากคุณแล้ว จะต้องพาเราขึ้นไปยังกลุ่มอูซือ ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ใช่แล้ว ใช่ใช่ ถ้าเปรียบเทียบกับใบหราน เธอเติบโตมาในสภาพที่แย่เหมือนขยะ คนชั้นล่างแบบนี้ เต็มไปด้วยนิสัยไม่ดี คุณได้มอบสิทธิการสืบทอดให้เธอ ไม่นานหรอก บริษัทจะต้องล้มละลายแน่ๆ นั่นเพราะพวกคุณ ถูกเธอปิดบังมาหลายปี ไม่สามารถมองเห็นหน้าตาท่าทางของเธอได้ชัดเจน ฉันอยากบอกพวกคุณให้ชัดเจน ใบหรานเก่งกว่าใบซีหลายล้านเท่า ทำไมคุณถึงทำเป็นลืมจากหนานซานล่ะ พูดว่าใบหรานไม่ดี ทั้งหมดคือสิ่งที่คุณเคยพูดมาก่อน สำหรับก่อนหน้านี้ฉันผิด ดังนั้นตอนนี้ ฉันต้องการชดเชยให้ใบหราน คุณทำการแลกเปลี่ยน พวกคุณไม่ต้องพูดแล้ว ฉันตัดสินใจแล้ว คนโง่ คุณควรรู้ดี เซ็นเอกสารนี้ เป็นแค่กระบวนการหนึ่ง ตอนนี้ใบ ตอนนี้เธอเป็นผู้สืบทอดที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉันแล้ว และอย่าคิดที่จะเอาสิ่งใดจากฉันเลย แม้แต่หนึ่งเซน สาบานกับไปหราน นายคนนี้มันโกหก นายเคยสัญญากับฉัน ว่าจะได้รับสิทธิ์ในการสืบทอด ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไปหนานซาน นายเป็นผู้ชายที่พูดไม่เป็นกลาง ฉันบอกกับนาย ทุกสิ่งในบ้านสูต้องเป็นของฉันคนเดียว ทรัพย์สมบัติของบ้านสูต้องเป็นของใบซีคนเดียว ไอ้คุณหนูเล็กคนนี้ จะไปว่าใบซีว่าอะไร มันหล่อมาก นั่นแหละ ถ้าไม่ใช่ใบซีที่รับเลี้ยงเธอ เธอจะได้เป็นคุณหญิงมาโดยตลอดหลายปี กลับไม่รู้จักบุญคุณเลย ยังไปด่าทอใบซีอีก นี่มันไม่เหมาะสมจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า นายหัวเราะอะไรอยู่
你们大家都听到了，
พวกคุณได้ยินกันหมดแล้ว
他刚才说的是
เธอเพิ่งพูดอะไรไปเมื่อกี้
我养了
ฉันเลี้ยงดูเธอมานานกว่าสิบปี
他锦衣玉食，要什么
ให้เธออยู่ดีมีสุข ต้องการอะไรให้หมด
为了宠溺
แม้แต่จะตามใจเธอ
丢掉了自己的尊严，
ฉันต้องเสียเกียรติของตัวเอง
不求，
ฉันไม่หวังว่าเธอจะขอบคุณฉัน
但起码
แต่ขั้นต่ำ
对我的尊重
คุณควรมีความเคารพต่อฉันบ้างนะ
应该。既然我在
เมื่อฉันอยู่ในใจคุณ
这么，
ถึงขนาดนี้มันน่าอดสู
那我为
แล้วทำไมฉันถึงต้องมอบทรัพย์สิน ให้คุณล่ะ ใช่แล้วขอบคุณแล้วลืม
小西小姐怎么能说这话？
คุณหนูไคซี จะพูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่มีฉันไม่มี
不是这样的，
ไม่ใช่แบบนั้น
不是这样的。
ไคซีอย่ากลัว ย่ามีอยู่ ไคซีสามารถพูดออกมา คำที่น่าเกลียดขนาดนี้ ยังไม่ใช่คุณที่บังคับหรอกเหรอ เด็กคนนี้มีอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ เธอจะตื่นเต้นขนาดนี้เหรอ ใช่แล้ว เด็กพูดคำที่โกรธไปสองสามคำ คุณทำไมต้องทำให้มันใหญ่โตขนาดนี้ จริงๆนะ คุณหนูไคซียังเป็นเด็กอยู่ เธอแค่รู้สึกชั่วขณะ แค่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เท่านั้น ใช่ไหม พ่อ ฉันจะพูดคำหนักๆสองสามคำเอง ทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ ก็คือ ทำไมคุณถึงพูดคำที่น่าเกลียดขนาดนั้น ทำให้เด็กในใจ จะทำอย่างไรกับรอยแผลใจ ไคซีเป็นเด็กดีมาตลอด คุณทำเพื่อจะไม่ให้เธอเรียน มรดกทำให้เธอโกรธขนาดนี้ วันนี้คุณทำเกินไปแล้ว ดี งั้นฉันจะให้พวกคุณได้เห็น เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ ผ่านไปผ่านมาอย่าพลาดนะ ทั้งหมดยี่สิบหยวน
全部都二十吗？
เลือกได้ตามสบาย เสียงนี้ ทำไมฟังดูเหมือน เสียงของคุณหนูซื่อฮี เอานี่แหละ โอ้นี่มันของเลียนแบบทองคำชัดๆ คนทั่วไปไม่สามารถแยกแยะได้ว่าของแท้หรือปลอม มาที่นี่ คุณหนูซื่อฮีซื้อตรงนี้ ของเลียนแบบยี่สิบหยวน ไม่ใช่บอกว่าเป็นของที่มีมูลค่าหนึ่งล้านหรือ นาฬิกาแบบล่าสุดใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
这不是我。
นี่มันจริงๆของคุณหนูซื่อฮี เสร็จแล้ว คุณก็ไม่ขาดของมูลค่าหนึ่งล้านนี่ เอาแค่นี้แหละ ดี ฉันจะให้พวกคุณได้เห็น นี่คือหน้าตาแท้จริงของเธอ อังเกอร์คุณช่วยฉันด้วย เราทั้งคู่คือจิ้งหรีดบนเรือลำเดียวกัน ฉันจะไม่สามารถเป็นทายาทได้ คุณเคยช่วยฉันจ่ายเงิน ไม่สามารถได้เงินสักบาทกลับมาได้ ถ้าเขาสามารถถ่ายภาพซื้อได้นาฬิกา เขาต้องสามารถถ่ายภาพอื่นๆได้แน่นอน คุณต้องช่วยฉันด้วย จะให้ฉันช่วยเธอยังไงดีล่ะ ยังไงก็ไม่สามารถทำให้เห็น ต่อหน้าคนมากมายแบบนี้ จับเขามัดไปเลยเถอะ แล้วยังมีเธออีกคน เธอนี่มันโง่จริงๆ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนตามหลัง อังเกอร์ต้องช่วยฉันนะ ไม่งั้นฉันจะจบจริงๆ เรื่องของเธอเองนะ เธอจัดการเองเถอะ ผลที่เกิดขึ้นถ้าไม่คืนเงิน เธอรู้ดีอยู่แล้ว ไปไป อังเกอร์ พ่อฉันจะทำให้สิทธิการสืบทอดของกลุ่มสูให้ฉัน ถึงตอนนั้น ฉันจะไล่พ่อลูกคู่นั้นออกจากบ้านสู่ อังเกอร์ช่วยจัดการหน่อยนะ ฉันจะทำให้พวกเขา ขาหักทั้งสองข้าง ฮ่าฮ่า เธอวางใจได้ ถึงตอนนั้นดูฉันทำสิ อืม ใบซวงเลยไม่แปลกที่ยกเลิก สิทธิการสืบทอดของใบซีล่ะ ไม่คิดว่าใจซีจะเลวขนาดนี้ ใช่เลย ใครจะคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันไม่เคยเจอคนเลวขนาดนี้มาก่อน ไม่มี ไม่มีนั่นไม่ใช่ฉัน แม้แต่ใจซีทำผิด พูดแบบส่วนตัวก็พอ เธอจะทำให้เห็น ต่อหน้าคนมากมายแบบนี้ ฉันจะทำให้ทุกคนเห็น ทุกคนมองเห็นหน้าตาเธอชัดเจนแล้ว คุณ นี่คือทั้งหมด ใบซีมีพฤติกรรมที่เลวร้าย หลักฐานที่ชั่วร้าย คุณและแม่ลองมองดีๆ นี่ หรือยังเป็นเด็กคนเดิมในใจคุณ ที่มีจิตใจดีหรือเปล่า เสี่ยวป่า นี่คือทั้งหมดที่คุณทำ ไม่มีฉัน คนทำอะไรอยู่ฟ้าก็มองอยู่ หลักฐานแน่ชัดประหนึ่งภูเขา คุณไม่สามารถแก้ตัวได้ ไปหนานซาน ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน คุณทำลายชีวิตฉันไปแล้ว ทำไม เพื่ออนาคตจะไม่ให้คุณ ทำให้บ้านแตกสาแหรกขาด เพื่อฉันและเสี่ยวหราน จะได้มีความมั่นคง และอนาคตที่สงบ เพื่อขจัดภัยให้ตระกูลสู้ ไปหนานซานคุณผู้ชายหล่อ ตบคุณสักที ใจหมาป่าและปอดสุนัข ดูหมิ่นผู้มีพระคุณคุณ ตบคุณอีกครั้ง มีเจตนาไม่ดี นกพิราบยึดรังนกกา รับมือกับการทำลายของฉัน ตบคุณอีกที ชั่วร้ายสุดขีด ใช้ทุกวิธีการ ทำให้คนถึงแก่ชีวิต พอแล้ว เซียวเบียนกลัว ไม่เป็นไรนะ พ่อนี่คือของขวัญวันเกิดที่ฉันมอบให้คุณ แต่มันแตกแล้ว ขอโทษครับ ใบหราน นี่คือของขวัญที่พ่อได้รับ ของขวัญที่สวยที่สุด และก็เป็นของขวัญที่มีค่าในชีวิตนี้ ที่พ่อได้รับในชีวิตนี้ พ่อ สุขสันต์วันเกิด ใบจ้าย ในชาติก่อนพ่อขอโทษนะ ในชีวิตนี้ โชคดีที่ฉันยังมีเวลาแก้ไขให้เธอ ใบหนานซานจะเป็นยังไงก็ตาม เธอก็ไม่ควรทำร้ายคนอื่นนะ ทุกคนดูนะ แบบคำโกหกแบบนี้ ทำเรื่องไม่เป็นเรื่อง คนที่ทำร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เธอสมควรโดนทำร้ายไหม ใบหนานซาน วันนี้ยังไงก็เป็นงานวันเกิดของเธอเอง เธอจะหยุดก่อเรื่องได้ไหม อย่าทำให้ยุ่งเหยิง อย่าทำให้ยุ่งเหยิง อย่าทำให้ยุ่งเหยิงไซลิลี่ เธอหูหนวกหรือสายตาสั้นกันแน่ ใบซีอย่าพูดเลย ไม่ว่าน้อยเจ้าจะทำอะไร เธอก็ยังเป็นลูกสาวของฉันเสมอ ไซลิลี่เธอเป็นอะไร ข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้า เธอไม่เห็นเหรอ จะต้องโดนเธอทำร้ายหรือ บ้านเราล่มสลาย เธอถึงจะเห็นชัด ตัวตนที่แท้จริงของเธอเหรอ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ ฉันไม่เชื่อ ใบซีจะทำเรื่องแบบนั้นได้เหรอ แม้ว่าเธอจะทำก็เถอะ ครอบครัวของฉันมีฐานะดีมาก ฉันสามารถรับผิดชอบเธอได้ มีครอบครัวใหญ่และธุรกิจใหญ่ ครอบครัวของคุณมีวันนี้ได้ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณพึ่งใคร เธอดูดเลือดจากฉัน คุณแน่นอนว่าไม่สนใจ แล้วคุณอยากทำยังไง ใบซีทำผิดมากมาย เขียนไม่หมดเลย แม้ฉันจะให้อภัยเธอ กฎหมายจะลงโทษเธออย่างหนัก เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เห็นด้วย แม่ย่าฉันเข้าไปไม่ได้ ไม่อย่างนั้นชีวิตฉันจะพัง หนานซาน ใบซีคือเด็กที่คุณเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ลูกสาวที่คุณเลี้ยงด้วยมือของคุณเอง คุณจะใจดำได้ยังไง ให้เธอไปใช้ชีวิตในคุกเหรอ ใช่แล้ว จริงๆ คุณใบ ใบซีคนนี้ เติบโตมากับคุณตั้งแต่เด็ก ความสัมพันธ์ของพวกคุณเข้มแข็งจริงๆ ถ้าไม่งั้นก็ให้เธอมีโอกาสอีกสักครั้ง เชื่อในตัวคุณใบซีเถอะ ไม่ได้ตั้งใจ เธอแน่นอนว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ใบซีอยู่ข้างๆฉันมาแล้วสิบแปดปี ฉันไม่อนุญาตให้ใครกลั่นแกล้งเธอ ใช่แล้วฟังฉันหน่อย
听我的，
คราวนี้ปล่อยผ่านไปเถอะ ใช่ปล่อยผ่านไปเถอะ ปล่อยผ่านไปไม่ได้หรอก วันนี้ใบซีต้องออกไปจากบ้านซูกันเดี๋ยวนี้ ออกไปจากบ้านซูทันที ไปหนานซานเธอยังไม่จบใช่ไหม อย่าคิดว่าในบ้านเราเธอมีคุณค่า เธอถึงจะเหยียบจมูกเราขึ้นมา ฉันบอกเธอแล้วนะ เธอเป็นคนนอกที่บ้านซู
我们许家的外人，
อยากไล่หลานสาวแท้ๆของฉันออกไป ไม่มีทางที่หลานสาวของฉันจะถูกไล่ออก ที่รัก ลูกสาวแท้ๆ